จะออกเดินทางไปเจสโคบจังหวัดก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำมันเรื่อมเจสุคบจังหวัดนี่คือฮะไปตามมาสิกลางถูกไหมไปที่มาสิกลางนี่เป็นช่างใหญ่ของผมนะครับ งัมันะคาับ้ศาลาโมลัยุ่มมาระมะตุนลอนของบัากาตัวครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันวันที่เท่าไหร่นะที่สี่ครับ๋อวันที่สี่เดือนมกราคมเป็นวันของการเริ่มต้นจากการเดินทางด้วยกับมอไซค์คันนี้นะฮะอัชตุมาตราก็ให้สองล้อเนี่ยเพิ่งจะแตกไปวันนี้กับเมื่อวานก็ทำดีิละวทำให้เปลี่ยนยางใหม่เลยก็จะได้ไปได้ไกลกขึ้นแล้วก็นานขึ้นเจ็ดสิบหกจังหวัดที่ตั้งใจไว้เนี่ยไปไม่ใช่ไปเที่ยวนะฮะถ้าไปเที่ยวคงไม่ได้ไปตามมายิด จะไปเพื่อที่ไปเยี่ยมเยยนพี่น้องแล้วก็ไปดูว่าพี่น้องอยู่กันยังไงมีอะไรที่ขาดตกมกพร่องบ้างเพราะบางบางที่เนี่ยเราไม่รู้เลยจริงจริงอย่างเช่นจังหวัดน่านมีมัสยิดไหมมหาสรารคามมีไหมผู้ทหารมีไหมแพร่มีไหมอะไรเงี้ยก็อินชาอัลลอฮ์จะไปตามหาเท่าที่ความสามารถจะทําได้ด้วยกับอนุมัติของเรานะครับแล้วก็ก็อยากให้พี่น้องถ้ายัางไงก็ช่วยขอุดูอาด้วยการการเดินทางผมครั้งเนี้ยก็ได้รับการอนุมัติ จากลัทมหาตรลาแลวก็จากคนในครอบครัวเรียบร้อยแล้วครอบครัวเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถ้าครอบครัวสนับสนุนเราในเรื่องเราศาสนาเนี่ยมันทําให้ตัวของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ไปด้วยนะฮะก็ผมรู้สึกดีใจนะครับที่มีครอบครัวที่ดีๆแล้วก็อนุมัติแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าผมจะไปที่ไหนก็ตามก็จะนําประสบการณ์แล้วก็จะมาบอกพี่น้องครับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันตามมัสยิดที่จะนามาให้พี่น้องดูครับสวัสดีคุณมระเจ้าคุณพระตุ้าอุ้มพระเจ้าต มีหนังสืออารีดาตุนวาสิติยาหนังสือเล่มน,นี้เป็นหนังสือที่มีค,ำค,ำคำุณค่ามากอารคีดาตุนวาสิติยะอยู่ตรงนี้จะไปนำเสนอให้น้องในตลาดเจษฎาปัตเลด j มศาสตร์ นี่ก็เป็นอีกมัสยิดหนึ่งนะครับหากับที่อยู่สมุทรปราการถ้ากลับมาจากพัทยาเนี่ยก็จะหาเจอได้นะเข้ามาในซอยนียอันมีนะฮะอยู่ตรงสมุทรปราการเมื่อกี้เราย้อนสอนกลับมานะครับเพราะว่า มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโัวเฉียวนะครับถ้าเกิดเรา,ามาทางทางกรุงเทพเนี่ยเราก็ต้องจับรถแต่ถ้าเกิดว่ามาทางพัทยายนี่ก็เดี๋ยวซ้ายเข้าระมาได้เลยนะครับ mm. จากหน้าซอยจนกระทั่งถึงตัวมสซิดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณกิโลหนึ่งประมาณกิโลนึงนะครับ mm. ก็กาลังาตาลังไปตามหามัสซิดอยู่นะฮะประมาณกิโลนึ่งอตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับกิโลหนึ่งมัซีเยอยู่ไหน ไ็่ใช่สมุตราการชื่อว่ามสใชอานามินตเราต้องต้องอาถามหลายคนแล้วเขาก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามีวินม,มอไซค์บางคนจะรู้แล้วงนี้ที่ดูเมื่อเี้ก็มีริสเซียนมีโบกิสเซียนด้วยนะครับโบสิสเซียนก็อยู่ สาำไมกูครับใต้แถวนี้มัซีิดอยู่ตรงไหนครับมัซีิดม, <c oughs> มีคนใจร้ายนะฮะถามก็ไม่ตอบนะยเขามัซีิดอยู่ไหนก็บอกว่าไม่รู้ไม่ใช่แขกพี่พี่ครับมัซีิดมัซีิดนี่มันอยู่ตรงไหนครับโูงานเลยไปข้ามตะพานไปรถบคายแดงๆนู่นนะถึงแล้วข,วขอบคุณม,มากครับอ่าเรามีคนใจดีบอกแล้วนะ โอ้โหนี่มาซื้อสมุดปากกานะครับอยู่ติดทองเลยอ่าาวรงค์ฮามิครับแลก็ไปมาซื้อับนี่เลยมาซื้อ ก็มาถึงมสัสยิดดาวรุ่นอามีนะครสมุทรปาการเนี่ยนะครับมสัสยิดก็ทรงแบบนี้นะครับสวยดีเหมือนกันบริเวณโดยรอบมสัสยิดนะครับสวยงวามตรงนี้ชุมชนมสัสยิดอยู่เยอะมากครับตอนนั้นก็จะมีเขียนว่ายินดีต้อนรับอาลันวัสซาลันด้วยเนี่อาลันมัซาลันนะครับ เราจะเข้าไปเยี่ยมเยียนอิหมัมถ้าอิหมัมอยู่นะฮะในตัวอาคารมัสยิดนะครับอัลลอฮุมัฟตัฮีอบวาบารอฮ์มัติกะก็จะทำการละมาดตะตียหตุนมัสยิดก่อนละกันนะฮะฮัมีุละครับข้างขามัสยิดก็เป็นโรงเรียนนะครับมองวางสำารับผมให้ก่อน สามัยกูมรอมัตุลลอฮ์ของพวเราแกตัวครับก็อิหมัมชื่ออะไรนะครับอุมัดร,รอมาลีอุมัดรอมาลีนะครับผมเป็นอิหมัมมสัสยิดประจำดารุนอามีนอ่าดารุนอามีนครับมสัสยิดดารุนอามีมานอิหมัม,มครับอ่าช่วยเล่าคร่าวๆนิดน,นึงนะฮะกับความเป็นอยู่ของพี่น้องมุสลิมที่นี่เมื่อกี้ผมเข้าไปละหมาดตะฮียะตุนมสัสยิดแล้วก็แวะไปดูการเรียนการสอนเด็กๆด้วยครับก็ถือว่าประทับใจนะฮะครับครับ เป็นไงนะฮกระบวนการการดูแลกันและกันก็ที่นี่จะคนคนรู้จักกันหมดเป็นคนไม่ใช่คนต่างถิ่นคนอยู่ในกลุ่มเดียวหมดมีไม่กี่ตระกูลคืออิหมั่มเป็นคนที่นี่แต่เดิมนะเกิดที่นี่เลยรกรากที่นี่เลยแล้วก็ไปศึกษาต่อปะเนาะมาซอตุดีอ๋อมาซอผมไปเรียนมาซอตุดีตเราแหละครับอะไรนะที่เนี่ยในในในจังหวัดสมุทรปราการนี้มีโรงเรียนปะณอไหมครับไม่มีครับ คือทุกคนตอนนี้มีเรียนนี่ก็เปิดโรงเรียนอิสลามศึกษาอยู่ตรงมัสยิดลาดไวมัสยิดลาดไวอยู่ตรงลาดไวเขาเรียกมัสมัสซอดตุดดินมัสซอดตุดดินมัสซออิสลามศึกษานามะกุลนามะกุลมัสซอแล้วก็ไปใหญ่สายมัสซอดตุดดินครับพี่มังครับมัสยิดโดยประมาณแล้วในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีจํานวนประมาณเท่าไหร่มัสยิดตอนนี้มันประมาณสิบสี่แต่จดทะเบียนจดทะเบียนว่าเป็นสิบ สิบสามหรือผมไม่มั่นใจาะเดิมก็เป็นกรรมการจังหวัดอยู่แต่นี่ลืมไปหมดแล้วข้อมูลตรงนั้นก็เลยนั่นมาซิดเนี่ยหลังเนี่ยสร้างคือประมาณกี่ปีละสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยครับผมหลังที่คนเห็นครับครับหลังไม้อ่ะหลังไม้คือสองพันห้าร้อยอ๋อแล้วก็มีหลังปูนหลังปูนในสามสี่อ๋อคือยาใหญ่ไนะครับผมเพราะว่าหลังไม้มันชำรุดทรุดโทรมเราก็เลยว่าขยายสถาบัดก็พยายามขยายขึ้นเป็นอาคารคอนกรีตขึ้นแทน ครับวิถีความเป็นอยู่ของมอสซิมที่นี่ก็กสาวโรงงานหนุ่มโรงงานแต่ก่อนก็เป็นชาวนาชาวไร่มาก่อนที่นี่ทําไร่ทํานาครับแต่ก่อนเดิมทําไร่ทำนาหลังน่าจะมาเลี้ยงปลาสลิดเอฮะเลี่ยนมาเลยพอมีถนนนทางตอนนี้ก็นาได้ไม่มีแล้วเพราะว่ามันนาลุ่มเพราะนาลุ่มนี่นาแรงก็อดนาน้ำก็น้ําม,มาเต็มเงี้ยมันก็เลยทํานามไม่ได้ผลดีแต่จริงๆถ้าหากว่า ทางการก็ช่วยเหลือเรื่องปรับให้ดีเนี่ยมันก็พอช่วยได้แต่วันนี้อย่างว่าพอโรงงานขึ้นจบน้ําเสียเนี่ยที่คุณมาเนี่ยธรรมดาเนี่ยในคลองหน้านี้นะกินปลาไม่ไหวเลยกุ้งกำกามตัวขนาดจริงอะฮะมีกุ้งกำกามีปลาปลาทุกชนิดแหละปลาแมงคู่ปลาชะโดเนี่ยน้ำเนี่ยในบ่อเนี่ยก็ในคลองตํารงหน้าบ้านผมแล้วเขาให้ตกให้อะไรได้หมดตะกอนได้หมดเลยตอนเนี้คลองบ้านผมเลยไปหน่อยก็ด้คลองบัานปลาลาด้วยนะ ตายจนกระทั่งไม่รู้จะกินทําไงก็ียกน, <S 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 นั่นนะ่ะแล้วคลองต่อไปนี่คลองมังปลาชื่อแบบนั่นเลยอรื่องปลาในสบายมากเลยแต่พอโรงงานมาเนี่ยจบเลยแล้ว่างนี้แบบมีโรงงานไก่เจาะล่างแล้วมันปล่อยน้ําเสียมาทั้งคืนเราไม่รู้ไอ้พวกอุตสาหกรรมมาดูเออไม่เห็นเป็นไรครับชาวบ้านจะร้องไงไม่ต้นเนี่ยมันเสียดายพี่น้องซิมก็เลยต้องไปเป็น่มโนงานเลยแล้วพวกเราด้อยการศึกษา ผมพยายามเน้นว่าวันนี้เรื่องการศึกษาสาคัญมากแต่พวกเราอย่างว่าแล้วเพราะว่าเป็นจบปอเจ็ดะขอให้ก่อนปอสี่ปอเจ็ดมาครันนี้ก็มามอสามาหกไหม่ปายไหนแล้วทําไปทํางานเพราะโรงงานมันเยอะที่นี่ครับแล้วมันได้ผลเร็วทันตาแต่ว่าระยะยาวเนี่ยเสียหายเลยครับหลกล้านตอนนี้เลยโรงเรียนที่ผมสร้างเนี่ผมกะจะทําป็นอนะแบบป็นเนะแล้วนะเห็นหุ่นฮะผมทำไม่มีอะทาไม่เรียบร้อยเลยอแต่วันนี้พอมาถึง คือความส้นใจเพราะที่นี่มันเสียอย่างคือคนอยู่ใกล้กรุงเทพกรุเงเทพนี่ก็เลยคือจะไปกรุงเทพก็ไม่มไม่ไม่เป็นคนกรุงเทพโดยตรงแต่จะเป็นคนบ้านนอกก็เป็นเท่าไหร่ตรงอก,องก็เลยอยู่ระหว่างกลางเนี่ยเสียหายเลยความไอ้เกียรติศักดิ์ะิทิเกี่ยวเรื่องการศึกษาเรื่องใดด้อยด้อยพัฒนามาครับผมพัฒนามาตั้งแต่มีหนึ่งผมไปเรียนป้นศูนย์หกท่มาสซอปานศูนย์หกศูนย์หกออกประมาณหนึ่งเก้า ปีนะั้นเพราะนั้นผมยาามลุกเร้าให้มาเสาะขอให้มีใบาชาได้สมัยก่อนผมพยายามดิ้นรปีหน<ะ>ึ่งหกผมดิ้นรนน่าดูเลยแต่ว่าอย่างว่าอะไรก็หลังก็เขาไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค,ย,คยเข้าใจเรื่องการศึกษาเพียงแต่มองดูว่าแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยพวกเราจะคิดกัน,น<ะ>ดุนยาจะเอาอะไรมาเนี่ย<ะ>คุณจะเสียแต่วันนี้พอดูติดจานดูยาตรงยาต,ตีมาอย่างคุณมาสัมภาษณ์เนี่ยมันจะได้ประโยชน์เยอะเลยเรื<ะ>่องการศึกษาเนี่ย<ะ>ผมเชีย์เลยว่า น่าใช่นะแต่วันนี้คนที่นี่ยังว่านะพอเขามีกินแค่มีกินแล้วก็ไม่สนใจระยะย,ยาวครบตอนี้พอไม่พัฒนาการศึกษาจบแนละ้วด้อยไปหมดเลยทุกเรื่องจบเหละผมพยายามเอาเงินเอางบเ,เอาเขื่อนนะเขื่อนนี่ได้จะงบจกอบจระ้ะปรับภูมิทัศน์ได,ด้จ,จะทท,ทผมทําตลาดน้ำ,แต,นำนแต่คนที่นี่ไม่เข้าใจเรื่องความเจริญไม่เข้าใจอะไรมันกเ็เลยพัฒนาไปด้านด้านโลกก็ไปไม่ถึงกัน ด้านทากปไม่ถึงอยู่เออมันไปไปคือไปติดอยู่อะผมบอกวันนี้เราใกล้สนามบินเนี่ยเราวันนี้ต้องขับเครื่องบินแล้วเว้ยไม่ใช่ขับเรือไอ้นั่นไม่ใช่ขับไปแต่ก่อนมีเรือพวกเรือพวกอะไรแล้วพามามีรถมีถนนต่างๆผมยามดิ้นรนเห็นถนนเนี่ยออกไปตะกี้คุณเข้ามาไหนเข้ามาทางรัตนาลากคือผมเป็นคนฝั่งเนี่ยบางฉลวงก็ียกแต่พอข้ามคลองไปเป็นฝั่งมังปลาครับผมเสียดายมากเลยโอ้โหจะพัฒนาวันนี้ แล้วก็มุสลิมกับคนต่างศาสนาอยู่กันปกติไม่มีปัญหาครับองกาจะเขียนป้ายไว้แล่บุกเขาเรียกว่าชุมชนสองวัฒนธรรมแต่พอดีป้ายมันคุณเห็นนะมันไม่ยอมมันบอกว่างบหมดเขียนไม่ได้เราก็เลยจะโชว์โอ้ยธรรมดาแตทำมาได้ดีๆเขียนได้เนี่ยจบเนี่ยนะคุณสวยมากเลยเนี่ยเด็กเอามาเนี่ยเรียนที่นั่นไหมฮะเอามากลุ่มนี้มานั่งทัลามั่งเรียนเพราะเด็กที่นี่มีมอวิเฉียวอยู่องกาจะเอามาช่วยกัน ให้นายรับไปสามคนวันนี้เด็กเราจบมปหกแล้วนะจะไปต่อมหนึ่งเนี่ยช่วยติวดิชนิดมันอ่อนอางกิษมันอ่อนเงี้ยผมอยากจะทําโครงการเนี่ยโอ้โหก็ได้มีพอดีอายุขึ้นในเลขเลขหกแล้วผมก็เลยอายุเท่าไหร่พี่หุ่ตอนนี้หกหกสามแล้วหกสามแล้วอีกหกสามเออที่มัสนนี้ก็มีงานประจำมัสนี่เป็ประมาณช่วงเดือนไหนครับประมาณส่วนมากจะมีนาเมษาเนี่ยเพราะว่ากะเข้าโรงเรียนอยู่อ่ เลยจะจัดในคาับแล้วจัดมีนาครับผมก็เชิญชวนพี่น้องนะครับช่วงมีนาก็ครับติดตามอีมามมีมีอะไรจะฝากถึงเยาวชนหรือว่าคนทํางานศาสนาแบบที่ม่ามกำลังทําอยู่เนี่ยในทุกๆสถานที่ฝากว่าวันนี้เรื่องการศึกษาพวกเราด้อยพวกเราสู้ก็ไม่ได้ในทุกๆเรื่องบางคนเข้าไปแล้วไปอยู่มาระดับมหาลัยก็ลืมหมด คือลืมลืมบ้านเกิดเมืงนะองไปพัฒนาที่อื่นแล้วไม่มาที่นี่ผมกลาว่าคุณไปเรียนที่นุ่นมาผมก็จะหา,หาทุนว่าเฮ้ย <Hey, S 1> ทางนี้มีทุนให้ไปแล้วก็มาแล้วก็มาจบแล้วมาทํางานที่นี่นี่วันนี้จบไคโรมาไปไปมีรถเช่าไปทํางานอย่างนี้นแล้วโหเสียดายมากเลยแบบตอนนี้ก็พยายามหนุนลูกมีชอลแล้วดีผมแต่งงานล่าปีสองแปดผมมันแต่งงาน แต่งานล่าลูกแลนี่เขเล็กยังต้องอยู่มมประมาณมสี่มห้าครับแต่ตอนนี้ไปเรียนศาสนาอยู่ที่ไหนครับเรียนมินทาร์ทอ๋อมินทาร์ทที่อดียครับผมอาจารย์เลยนะอาจารย์ยูซุปนภากอนอ๋อใช่หญ่เป็นอาจารย์ใหญ่ผมเคยไปเยี่ยมก็เป็นพวกกันแต่แถวนั้นยาตีมทีวีถ้าก็มีงานอะใดๆก็จะเอายาตีมทีวีไปถ่ายด้วยในงานก็จะมีน้งกันพวกกันนะครับอาคารยังไม่เสร็จอาคารใหม่อาคารใหม่อาคารเก่าเสร็จไปแล้ว นี่เก็จะเพิ่มากันหม่เพราะเด็กเริ่มเยอะเขาชวนผมไปสอนเหมือนกันอ้าดีที่ได้เรียกลูกเรียนอยู่ฟุตบอลครับฟุตบอลลูกเขาแบบว่ามันนอนยี่สิบคนเด็กมันจะมีปัญหาคือพวกเราเวลามีโรงเรียนแล้วพยายามพัฒนาผมเราอยู่ปานอกมาก่อนผู้ปกครองมั้ยทาพัฒนาให้มันดีเด็กไม่เข้าใจนี่ไปห้ามหมดเล่นเน็ตก็ไม่ได้มีกล้องไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้โอ้โหไปห้ามทำไมมันเป็นประโยชน์นะมันไม่มันเป็น ไปมองกองข้ามที่ผมการเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตลาดน้ามีผมจะมีถางงบปปตให้มาตอนนี้ก็ให้ทีแล้วผมจะกลาบเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเราต้องอ้างแบบนี้เวลาทําอะไรตอนนี้ต้องอ้างแบบเนี้ยครับตึกเฉลิมประเกียดได้ก็ว่าไปเพราะเขาจะให้งบครับแต่วันนี้ยังว่าแหละเชิญเราครับก็ฝากเราบ้วครับอยากให้เ่องการศึกษาท้งโลกทางธรรมเนี่ยทําไมงั้นเราเสียดาย ครับมุกตะวันทอแสงแดดอ่อนใสกลิ่นดอกไม้รุ่งเริ่มทอแสงบรรยากาศเริ่มสบาย ที ais, ่สมุทรนะครับแล้วก็อาจารย์อดทน่อกนทุกการปฏิบัติทุกการกระ